มีการพูดถึงประเด็นดราม่า เกี่ยวกับการ ทัศนศึกษาของนักเรียน ว่าควรจะเลิก การทัศนศึกษาหรือว่าจะคงอยู่ ให้มีการทัศนศึกษาต่อไป ซึ่งเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาก บางฝ่ายก็บอกว่าควรจะยกเลิก เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ อันตรายเสียเงินเสียทอง บางฝ่ายก็ควรจะมีต่อไป เพราะว่าปัญหา ไม่ได้อยู่ที่โครงการทัศนศึกษา แต่ว่าอยู่ที่ กระบวนการจัดการทัศนศึกษา ความเห็นส่วนตัวผมในฐานะที่เป็น นักการเมืองที่มาจากบ้านนอก และชีวิต ในวัยเด็กเรียนหนังสือก็มาจากบ้านนอก เห็นว่าการทัศนศึกษา เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กในวัยเรียน ยิ่งเป็นเด็กบ้านนอกพ่อแม่มีข้อจำกัด ในการที่จะนำบุตรหลาน ไปทัศนศึกษาด้วยตัวเองหรือไปเปิดหูเปิดตา จำเป็นต้องใช้โรงเรียนหรือสถานศึกษานี่แหละ เป็นคนทำโครงการ เพื่อที่จะให้บุตรหลานไปเปิดหูเปิดตาไปเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นเรื่องที่ควรจะมีต่อไป แต่ว่ากระบวนการที่ต้องจัดการอย่างเช่น ความปลอดภัยในการเดินทาง การดูแลเรื่อง รถ เรื่อง ความพร้อมของรถคนขับรถ สภาพ ของรถ หรือครูผู้ควบคุม รวมไปถึงระยะทางในการไปศึกษาดูงานก็ควรที่จะชัดเจน ว่าเด็กเล็ก ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็ไม่ควรที่จะไประยะกี่กิโล เด็กเล็กควรมีครูควบคุม จำนวนกี่คน เด็กกี่คนต่อครูหนึ่งคน ส่วนเด็กโตก็อาจจะใช้ครูควบคุมน้อยเพราะว่าเป็นคนที่ช่วยตัวเองได้ แต่ว่าถ้าจะตัดสินใจกันว่าการทัศนศึกษาเกิดอุบัติเหตุ แบบเหมือนกรณีของโรงเรียนเขาพระยาสังฆาราม แล้วจะตัดสินใจเลิกโครงการนี้ไป ผมคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผล เปรียบเสมือนการที่เราจะขึ้นต้นไม้ เพื่อไปเก็บผลไม้ อุบัติเหตุพลัดตกลงมา เราก็โค่นต้นไม้ทิ้ง ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ เหมือนกันครับ การเดินทางไปทัศนศึกษาเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการดูงานและยกเลิกโครงการ ก็เช่นเดียวกัน ใครก็ตามที่คิดจะยกเลิกโครงการทัศนศึกษาดูงานของนักเรียน ผมคิดว่าควรจะไปยกเลิก โครงการทัศนศึกษาดูงานของสสให้ได้ซะก่อน หรือการดูงานของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับผู้บริหารให้ได้ซะก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณการศึกษาดูงานของกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎร มีกรรมาธิการ 35 คณะ เฉลี่ยแล้วคณะละ 10 ล้านบาท 350 ล้าน วุฒิสภา มี 21 คณะ 210 ล้าน รวมไปแล้ว 560 ล้าน เอาเงิน 560 ล้านเนี่ย มาอุดหนุนโครงการทัศนศึกษาของเด็กนักเรียน เพื่อให้ นักเรียนจะได้ เช่ารถบัส รถทัวร์ที่จะนำ นักศึกษาไปทัศนศึกษา หรือนักเรียนไปทัศนศึกษาดูงานเนี่ย เป็นรถที่มีคุณภาพดีมาตรฐานสูง จะดีกว่าครับ เพราะคิดจะยกเลิกโครงการทัศนศึกษาของเด็กให้ได้เนี่ยก็ยกเลิกโครงการทัศนศึกษาของผู้ใหญ่ของสสของสวและผู้บริหารระดับสูงให้ได้เสียก่อนเถอะครับ